สวัสดีครับผมต่อนะครับมาคลิปนี้ เดี๋ยว เราจะมาฟื้นฟูสภาพ บอดี้กัน เป็นบอดี้ Super Famicom ครับ มันเหลือง เดี๋ยวจะแช่น้ำยาดึงเหลืองออกให้มันกลับมาขาวเหมือนเดิม ส่วนอันนี้ ไม่ได้แช่ครับอันนี้ใช้ ใช้นี่ฟองน้ำนาโน ถูๆเอาที่เหลืองๆออก มันก็ช่วยได้เยอะครับผมไม่อยากแช่ กลัวแช่แล้วมันจะขาวซีด เพราะว่านี้มันเป็นสีเทา เลยใช้ฟองน้ำอันเนี้ย เช็ดเอา แล้วก็ล้างน้ำแล้วก็เอาเนี้ยถู มันก็ช่วยได้เยอะครับ เอาความเหลืองออกไปกลับมาเทา ใหม่ขึ้นมาหน่อย เดี๋ยวพวกนี้เดี๋ยวแช่น้ำยา ทั้งเครื่องเนี่ย นี่เครื่องอยู่นี่ครับ อันนี้เครื่องสำหรับดึงเหลืองครับเป็นกล่อง กล่องพลาสติกใสเนี่ย กล่องไม่แพงครับ น่าจะห้าสิบบาทมั้งกล่องอ่ะ จะแพงก็ไอ้นี่ตัวไฟ ยู วี เนี่ย เป็นแบบเสียบปลั๊กไฟบ้าน สองดวงสองฝั่ง น่าจะสองร้อยกว่าบาทหรือสามร้อยไม่ลืมแล้ว แล้วก็ใส่น้ำเข้าไปครับใส่น้ำแล้วก็ผสมน้ำยา ตัวนี้ ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จริงๆแล้วมันมี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่มันหาซื้อไม่ได้แล้วครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจอแต่สิบห้าเนี่ย สูงสุดละ ถ้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแช่ไม่นานครับแป๊บเดียว แต่ถ้าเหลืองเยอะๆมันก็แช่ ผมเคยแช่สูงสุดสองวันน่ะ ถึงจะขาว นะครับเดี๋ยวลองทำดู นี่ครับนี่ก็ใส่ลงไปเลย แต่ถ้าให้ดีหาอะไรถ่วงนะครับ ถ่วงให้มันจม บอดี้ใส่ได้ทีละอันซะมั้งเนี่ย นี่ครับใส่ลงไปเงี้ย ใส่ได้ทีละอัน เดี๋ยวแช่ทีละอันดีกว่า ถ้าแช่คู่เนี่ยเดี๋ยวมันจะไปบังกันแสง ยู วี มันจะเข้าไม่ถึง นะครับเดี๋ยวใกล้ๆเสร็จจะถ่ายดูอีกทีนึงนานแน่ละดูแล้วอ่ะ อ่าครับตอนนี้ก็ฝาบน ฝาบนได้แล้วพอละ ประมาณนี้ กลับมาขาว มันก็ไม่เชิงขาวนะมันออกเทาๆ ดีกว่าเดิมหน่อย ฝาโลโก้ เดี๋ยวคลิปนี้ตั้งแต่วันที่ลงคลิปนะครับผมจะจับเวลา ว่า มันอยู่ได้ นานเท่าไหร่กี่เดือน ถึงจะกลับมาเหลือง เพราะว่าถึงเราจะดึงเหลืองออกเนี่ยมันก็สภาพพลาสติกมันก็ตามอายุมันนะครับมันจะค่อยๆเหลืองกลับไปเหมือนเดิม เดี๋ยวจะลอง จับเวลาดู ว่าได้กี่วันกี่เดือน หรืออาจจะถึงปีหรือเปล่าแต่ผมว่าน่าจะได้ประมาณปีนึงอะ เพราะว่าเกมบอยที่ผมเคยทำไป มันก็อยู่ได้นานเหมือนกัน ตอนนี้มันก็เริ่มกลับมาเหลืองๆแล้ว นี่ครับนี่เกมบอย อีกเครื่องหนึ่งที่ได้มา ดึงเหลืองออกเรียบร้อย อันนี้บอดี้แท้ครับแท้ชัวร์ๆเลย เท่าที่ผมสังเกตนะ บอดี้แท้มันจะมีไอเนี่ยไอตรงเนี้ย นะครับ โลโก้อะไรก็ไม่รู้ ที่เหมือนเสาอากาศเนี่ย ถ้าบอดี้เทียมมันไม่มีนะ เท่าที่ดูนะครับมันไม่มี แล้วก็ number number รุ่น สติกเกอร์แท้เนี่ย มันจะประมาณเนี้ย อุ้ย อันนี้ก็ไม่ชัวร์นะครับว่ามัน แต่ผมว่าน่าจะแท้นะอันเนี้ย เพราะว่า โอ้มันก็พูดยากว่ะ แต่ผมว่าคิดว่าน่าจะแท้อันเนี้ย เพราะว่าอีกตัวหนึ่งมันไม่มี ไม่มีไอ้สัญลักษณ์ตรงเนี้ย แต่เดี๋ยวนี้บอดี้เทียมแม่งก็ทำโคตรเนียนเลยนะ ไม่เหมือนของ พี เอส พี ถ้า พี เอส พี นี่โอ้โหสังเกตง่ายๆเลยครับแม่งไม่สนิทถ้าบอดี้เทียมอ่ะ ไม่เคยไม่เคยมีความพอดีเลย แต่ถ้าเป็นเกมบอยเนี่ย ถึงจะเป็นบอดี้เทียมนะครับแต่มันก็เข้ารูปสนิททุกมุมอ่ะ นะครับเดี๋ยวใกล้ๆเสร็จถ่ายดูอีกทีนึง อ่าครับ เสร็จเรียบร้อยครับ Super Famicom ฟื้นฟูสภาพบอดี้ครับ ดึงเหลือง เครื่องนี้เนี่ย รู้สึกว่าจะแช่ไว้ สองวัน สองวันกว่าๆได้ จากเดิม <coughs> จากเดิมๆที่มันเหลืองๆนะครับ กลับมาขาว เหมือนเดิม มันก็เป็นถึงขาวโบ๊ะนะครับ มันจะออกสีขาวๆเทาๆอ่ะ แต่ก็ใหม่ ใหม่กว่าเดิมหน่อย แล้วก็เดี๋ยวจะลองดูครับ จากที่ลงคลิปนี้ไปว่ามันอยู่ได้กี่เดือน กว่ามันจะกลับมาเหลืองเหมือนเดิม มันจะถึงปีหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูทีหลังครับ มาดูอีกทีหนึ่ง ให้เวลาเป็นเครื่องตัดสิน ว่าทำครั้งหนึ่งเนี่ยอยู่ได้นานขนาดไหน เสร็จเรียบร้อยครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไป ไปละ อุ้ย เครื่องนี้เนี่ยสมบูรณ์ ที่สุดแล้วครับ